โอ้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
<laughs> เป็นพนักงานขับรถจ้า
น้องปู่
พนักงานขับรถพาท่านผู้ชมกลับบ้านเด้อมื้อนี้ ป้ามาหาหมอกลับแล้วเมื่อวาน มื้อนี้ สามีลงเวรมากับพากันกลับบ้าน เดี๋ยวชมวิว นำทางไปนำกันจ้าจาก อันนี้คืออยู่ในเขตมหาลัยขอนแก่นอยู่จ้า เส้นข้างหน้าทางข้างหน้าที่เฮาสิไปนี่ก็เป็น ทางออกตรงบึงสีฐาน เดี๋ยวเฮาสิเริ่มเดินทางไปว่า จากหน้ามหาลัยขอนแก่นบึงสีฐานไปฮอดบ้านเจ้าของนี่ไกลส่ำใด ชมกันเลยจ้า มาถึงบ้านนะจ้า มาถึงบ้านแล้วก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งผักที่แม่แค่ปลูกไว้ ผักที่หว่าน ฮู้แล้วว่าเป็นผักหยัง <laughs> ผักปังจ้า ผักปัง ส่วนกระถางนี่ผักสะแงะ ออกนิดนึงเพราะว่า น้ำบ่มีหดจ้าเลยตายแล้ง บ่ปล่อยน้ำมาผักสะระแหน่ผักหอมเปรย์ก็ตาย เหลือซ้ำนี่ละจ้า สะระแหน่ ตะลิตนเนาะ โอ้ยกระถางนี่ฮอดบ่เกิดตายเลยกระถางนี่ สิปลูกหยังก็ปลูกยากจ้าน้ำบ่มีน้ำบ่ไหล รอฝนกับฝนบ่ตก ตกเมื่อคืนนี่น้อยๆแล่นมาแล่นไป เดี๋ยวไปเฮ็ดกินข้าวเช้ากันเลยจ้า อาหารเช้าของเฮาจ้ามีบักแตงจริงแตงกวา ใบบักตูมผักติ้วใบบักกอก ลาบปลาตอง ลาบเนื้อ ฝีมือป้าจ้าที่ป้าเพิ่นมาหาหมอแล้วจ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอามาสู่กิน
ห้องใบนี่
มาแซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ากินข้าวเช้านำกันจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
กินข้าวสวย กินข้าวง่ายนำกันครับมื้อนี้มีเมนู ลาบปลาตอง
ฝีมือป้าฝีมือป้าจากคำม่วงทั้งนั้นเอามาอุ่นเอา
ลาบเนื้อ กับ บรรดาผักทั้งหลายเนาะ
ผักอยู่สวนเฮา
มื้อนี้ออกมาบ้านครับ ก็เลยได้มากินข้าว บ้านกับย่า กีวี่ก็ไปหาเล่นแล้ว หลายคน
เอาอิ่มแล้วก็ออกไปหน้าต่อจ้า บ๊ายบาย ถึงหน้าละจ้า
เด้มาถึงแล้ว เป็นสนามเด็กเล่นของเราที่จมยุบลง
ว่ามันสิอยู่เฮียนทำงานเนาะ โตมา ของลูกพ่อ ตัดไม้ เอาต้นไม่โลดมันสิมาเอาดอกกันเอาเมียบ่เบิด เอาบ่เบิดดอก เกี่ยหญ้ามาต้มมักเลยก็สิแว่มาเอาฟืนเมีย
น้ำครับ
เอ้า
มันอยู่ไสล่ะ มันเฮ็ดหยัง
โอ้ยเพิ่นถอดกัน
งาบักใหญ่ หักลงมาโอ้กีวีคือขึ้นไปได้
ระวังตกเด้อล่ะมันลื่นเด้อ
อุ้ยไม้สะเทือน
ขึ้นให้